โอเคก็เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงกองทุนกองใจกันนะครับ เดี๋ยววันนี้น้องเต้มาอัปเดตกันว่าสถานการณ์การค้าเป็นยังไงบ้างและและตรงไหนที่น่าสนใจนะครับ สวัสดีครับเต้
ครับ สวัสดีครับพี่มนชัย สวัสดีครับคุณไบร์ทนะครับ มาเดี๋ยวเอาสไลด์ขึ้นเลย โอเคนะฮะ ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่เรียกมีการเจรจาการค้าหลายที่นะฮะ อันนี้อันแรกสุดเนี่ยคือทางฝั่งของญี่ปุ่นก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าออกมาดีกว่าที่คาดนะฮะ สัปดาห์ที่ผ่านมาคือตัวของสหรัฐกับญี่ปุ่นเนี่ยตอนแรกเนี่ยเหมือนว่าจะตกลงกันไม่ได้นะ เพราะว่าเงื่อนไขฝั่งของญี่ปุ่นที่เขาค่อนข้างชัดเจนคือเรื่องของข้าวกับยานยนต์นะฮะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยญี่ปุ่นก็ยอม ดังนั้นก็จบดีลที่โอเคนะเรทอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าต่ำกว่าที่หลายคนคิดไว้ ตอนแรกเนี่ยน่าจะสูงกว่านี้นะครับ ทำให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นในสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นเรียกได้เป็น top performer เลยนะ อย่าง Toyota เนี่ยวันเดียวขึ้นมา สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ หรือกลุ่มอย่างอื่นอย่างเช่น Mitsu อันนี้กลุ่มที่เป็นตัวของเรียกว่าเป็นสินค้า Industrial สินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมามาก Sony ที่ทำพวกของตัวเรียกว่าเซ็นเซอร์พวกชิปก็ปรับตัวขึ้นมาเยอะนะครับ ก็ถือว่าตลาดญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นมาแทบจะยกกระดานนะฮะ แต่ทีนี้ถามว่ายังเหลือตรงไหนบ้างที่เป็นประเทศสำคัญและยังไม่ดีกว่าสหรัฐเนี่ย ซึ่งเราก็คาดว่าสัปดาห์หน้าอาจจะมีข่าวดีก็คือทางของยุโรปกับอินเดียนะครับ สองประเทศนี้เนี่ยเป็นประเทศที่ยังไม่ได้ดีล แต่ว่าสองประเทศนี้เขาก็เรียกว่าอะไรนะ แต่นี่เป็นทางฝั่งของ ยู เค ก่อนแล้วกันนะ ล่าสุดเนี่ยอินเดียกับ ยู เค เนี่ยมีการทำ เอฟ ที เอ กันนะ ก็คือคุณนเรนดราโมดีกับทางเคียร์สตาร์เมอร์ แล้วก็มีตัวแทนทูตการค้าของสองประเทศเนี่ยก็คุยกันก็ตกลงทำ เอฟ ที เอ กัน สินค้าที่จะลดภาษีเนี่ยต้องบอกว่าเรียกว่าเป็น broad base แล้วกันนะ โดยเฉพาะพวกของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่ารถประเภท Luxury จากยุโรปที่อย่างอินเดียเนี่ยก็จะได้ลดภาษีด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีในเชิงของการค้าระหว่างสองประเทศนี้นะ แล้วก็ในขณะเดียวกันทางฝั่งจีนเองก็มี meeting เหมือนกันคราวนี้เป็นจีนกับยุโรปนะฮะ สีจิ้นผิงกับเออร์ซูล่า วอนเดอร์เลนต้องบอกว่ายุโรปเนี่ยเป็นประเทศเป็นกลุ่มประเทศที่เดินสายคึกคักมากนะฮะสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็อันนี้เนี่ยประชุมกันที่ปักกิ่งนะครับ ก็บอกว่าประเด็นสำคัญที่คุยกันเรื่องรอบนี้ก็คือเรื่องของดุลการค้าที่ไม่สมดุล แน่นอนว่าทางฝั่งจีนเนี่ยได้ดุลการค้าฝั่งยุโรปเยอะนะ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวแร่หายาก เพราะว่าแร่หายากเนี่ยนอกจากใช้ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมการทหารก็ใช้แร่พวกนี้เยอะนะฮะ สังเกตว่า ยู เอส ก็เพิ่งทำดีลนี้ไป ยุโรปเองที่ต้องการพัฒนากลุ่ม Defense Industry ของตัวเองเนี่ยก็ต้องใช้แร่พวกนี้ด้วย ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าการเจรจาการค้าระหว่างยุโรปและจีนเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นต่อนะ อันนี้มันเหมือนแค่จุดเริ่มต้นนะครับ อันนี้ก็ดูว่า สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่ายุโรปเนี่ยขาดดุลการค้าจีนค่อนข้างเยอะนะฮะ จะเห็นได้ว่าครึ่งปีแรกเนี่ยขาดดุลไปประมาณเกิน หนึ่งจุดห้า แสนล้านไปหน่อยหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดเทียบปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาบอกเป็นแนวโน้มแบบเดียวกัน นั้นทั้งปีเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ยุโรปจะขาดดุลได้ถึง สี่แสนล้าน แต่ถามว่า ยุโรปเองก็มาเจรจาส่วนนี้เพื่อที่ว่าจะลดขาดดุลตรงนี้ลงและตลาดการค้าระหว่างยุโรปและจีนเนี่ยกลับมาได้ ดังนั้นผมว่าอันนี้ก็จะเป็น sentiment เชิงบวกกับสองประเทศกลุ่มนี้ได้ในอนาคตนะครับ นะ ทีนี้หลังจากที่เรื่องของการค้าประเทศระหว่างประเทศไปแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวตลาดนะฮะ สังเกตได้ว่าตลาดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีการสวิตช์กลุ่มเล่นเล็กน้อยนะฮะ ทางฝั่งของหุ้นสหรัฐเนี่ยกลุ่มของเทคเนี่ยเริ่มชะลอการปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็สวิตช์มาทางฝั่งของจีนนะเห็นว่ากลุ่มของพวกที่เป็นเรียก เอ ไอ based tech จีนเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวดีขึ้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ ทีนี้มาถึงกองทุนแนะนำของเรานะครับ อันนี้เนี่ยธีมของเราสัปดาห์นี้คือเก็งประเด็นการฟื้นตัวของเอเชียเพราะเรามองว่าเอเชียเนี่ยเป็นโซนที่ระดับการประเมินมูลค่ายังไม่แพงแล้วก็มี growth potential ที่สูง นะครับสองกองทุนที่เราหยิบมาวันนี้เนี่ยกองทุนแรกคือตัวของ ที ซี เอช Tech นะฮะ Tisco China Technology Equity นะครับอันนี้ก็เป็นตัวของ Invesco China Technology อี ที เอฟ นะฮะ ถามว่า Tech จีนเนี่ยทำไมถึงชอบก็คือตัวสัปดาห์ที่แล้วนะที่ทางสหรัฐเปิดให้ตัว Nvidia ส่งตัวชิป เอช ยี่สิบ มาทางฝั่งจีนได้ก็ตรงนี้ก็บอกว่าเป็นการเปิดโอกาสการทำธุรกิจระหว่างสองประเทศมากขึ้นคือสหรัฐได้ตัว Rare Earth จีนได้ตัวของชิป นะครับต้องบอกว่า ต่อจากนี้ กลุ่มของ เอ ไอ จี เนี่ยประเด็นที่มันคอยกดดันการเติบโตเนี่ยก็หายไปแล้วดังนั้นกลุ่มนี้ก็น่าจะกลับมาเป็นที่ตลาดให้ความสนใจได้นะฮะอันนี้เป็นกองทุนความเสี่ยงระดับเจ็ดนะอันนี้ของทาง Tisco Asset นะครับ ส่วนกองทุนที่สองนะฮะ ที เอ็ม เอ็กซ์ ซี เอช นะครับหรือกองทุนเปิด Tisco Emerging Market X China นะอันนี้ก็สำหรับใครที่มีกองทุนจีนเยอะแล้วอยากกระจายความเสี่ยงไปยังโซนอื่นในเอเชียบ้าง ก็ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยกองทุนแม่คือตัว Emerging Market X China Equity Fund นะฮะ ถามว่าอันนี้กระจายไปที่ไหนนะฮะมีทางฝั่งของไต้หวันทางฝั่งของเกาหลีก็คือเทคโนโลยีอื่นๆในเอเชียเนี่ยกองทุนนี้ก็เข้าไปลงเยอะนะเพราะเป็นกองที่ค่อนข้าง active นะฮะอันนี้อาจจะ underweight อินเดียอยู่บ้างนะฮะแต่อินเดียเนี่ยช่วงที่ผ่านมายัง perform ไม่ดีเพราะว่ารอตัวดีลการค้าอยู่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองโดย broad base แล้วเนี่ย เอเชียจะเป็นโซนที่มีการเติบโตดีนะฮะ ก็อันนี้ก็ยังคงเป็นกองทุนของทาง Tisco Asset นะฮะมีความเสี่ยงระดับหกครับผม
ครับ ก็ขอบคุณพี่เต้นะครับ วันนี้มาอัปเดตได้โพยมา สอง กองนะครับ
อืม
เทม เอ็กซ์ China แล้วก็ ที ซี เอช Tech
อ่าใช่ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวช่วงถัดไปเลยดีไหมครับพี่มนต์ วันนี้พี่วัดอยู่กับเราแล้วครับ